ส่วนสูงกับน้ำหนักของเรานะคะ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะคะ จะทำการคำนวณคำนวณค่า สูตรที่ให้มานะคะ ก็คือค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ คือน้ำหนักนะคะ หารด้วยส่วนสูง ส่วนสูงหารด้วยร้อย แล้วก็ ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ เมื่อได้ค่า บี เอ็ม ไอ แล้วก็จะมาตรวจเช็คว่า เราเนี่ยอยู่ในสถานะไหน ถ้าเกิดว่า ได้ค่า บี เอ็ม ไอ สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ก็จะ ถือว่าอ้วนมากนะคะ แต่ถ้าค่าของ บี เอ็ม ไอ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะคะ ก็ถือว่ายังอ้วนอยู่นะคะ แต่ถ้าส่วนของ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า น้ำหนักก็จะเกินนะคะ ถ้าเกิด บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สิบแปดจุดหก ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า น้ำหนักถือว่าเกณฑ์ปกติแล้วก็เหมาะสมกับสัดส่วนนะคะ ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ถือว่าเราผอมเกินไปนะคะ ะเรามาดู อาจารย์จะลองใส่ค่า ส่วนสูงของตัวเอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ดี น้ำหนัก ห้าสิบหก นะคะ คำนวณ อาจารย์อยู่มีค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุด สี่สาม นะคะ ถือว่าพอมาวัดเทียบกับ ค่าตามเกณฑ์ตรงนี้นะคะ ถือว่ายังอยู่ในช่วงปกติอยู่นะคะ ถือว่าสัดส่วนเหมาะสมนะคะ ทีนี้เราเรามาดูเราจะมาสร้างแอปของเรานะคะ เราก็จะเข้า ยู อาร์ แอล ไปที่โปรแกรม App Inventor ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมาทำการ สร้างแอปนะคะที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้ หรือว่า เราไปทำเองก็อาจจะดีไซน์ให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็แต่เกณฑ์ในการคิดนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ อันนี้เป็นเกณฑ์ของชาวเอเชียนะคะ ก็ใช้เกณฑ์ตามนี้นะคะ สัดส่วน ส่วนสูตรคำนวณก็จะเป็นค่าน้ำหนัก หารด้วยนะคะ ตรงนี้ในก้ามปูตรงนี้ก็คือส่วนสูงเนี่ย เราจะหารด้วยร้อยก็จะได้เป็นตัวเลขมานะคะ แล้วก็เอาส่วนสูงเนี่ยที่ได้จากหารร้อยแล้ว เอามายกกำลังสองก็คือตัวมันเองนั่นเองนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้คำสั่ง if ด้วยนะคะ เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ ของอาจารย์ได้เข้าโปรแกรมไว้แล้วนะคะ เข้าโปรแกรมไว้แล้ว ให้เราเข้ามาผ่าน ยู อาร์ แอล หรือว่า search ผ่าน Google ก็ได้นะคะ search คำว่า เอ็ม ไอ ที App Inventor สอง นะคะ แล้วก็การล็อกอินเข้าสู่โปรแกรมก็อย่าลืมว่าจะต้องใช้ Gmail ในการล็อกอินนะคะ อาจารย์ใช้ Gmail เข้ามาแล้วนะคะ เรามาเริ่มสร้างแอปกันเลยนะคะ สร้างแอปคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายนะคะ หรือที่เรียกว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ เริ่มแรกเราก็เลือกโปรเจกต์แล้วก็ Start New Project นะคะ อาจารย์ตั้งชื่อ บี เอ็ม ไอ นะคะ มี H ด้วยเพราะว่า ชื่อเดิมของอาจารย์ได้สร้างมาแล้วแอปหนึ่งนะคะ กดโอเค เราจะมาเข้าส่วนของการดีไซน์หน้าจอนะคะ ในส่วนของสกรีนตรงนี้นะคะ จัดการสกรีนอาจารย์กำหนดเป็น Align Horizontal เป็น Center นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ชื่อนะคะที่ Title นะคะแสดงปรากฏที่ Title Bar ตรงนี้จะเป็น บี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็ตรง Sizing Fix ตรงนี้เราเลือกเป็น Responsive นะคะ โอเค เสร็จแล้วมาดีไซน์นะคะ อาอาจารย์จะให้ จะใช้ Layout นะคะ Layout ที่เป็น Vertical Alignment ในการควบคุม กล่อง การทำงานของแอปนะคะ ก็คือจะเอาพวก Component ต่างๆ มาอยู่ในกล่องนี้นะคะ ลากไปเลยกำหนด เป็น Center นะคะ Center แล้วก็ตัว Top ตัวนี้ก็จะเป็น Center ด้วยนะคะ อยู่กึ่งกลาง เสร็จแล้วความ กว้างตรงนี้กำหนดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสูง กำหนด สามร้อยห้าสิบ นะคะ พิกเซล นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอา ส่วนของ Label มาวางก่อนนะคะ ส่วน Label นะคะ Label แล้วก็ จะเอาส่วนของไม่ใช่เดี๋ยวนะ Layout ที่เป็น Table นะคะ Table แล้วก็ ส่วน Layout Horizontal Alignment นะคะ ส่วน Label เราจะใส่ ข้อความ นะคะ เป็นหัวข้อ Title คือคำนวณ คำนวณ ค่า บี เอ็ม ไอ ดัชนีมวลกาย ดัชนีมวลกายนะคะ เปลี่ยนฟอนต์หน่อยสัก สิบหก แล้วก็ เป็นตัวหนา เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน นะคะ อยากได้น้ำเงินเข้ม ก็ขยับลงมา โอเคนะคะ ส่วน component table element ตรงนี้นะคะ เรากำหนดแถวคอลัมน์ให้ก่อนนะคะ อาจารย์จะเอาก็จะมี สองแถวสามคอลัมน์นะคะ สองแถวสามคอลัมน์ โอเค ตามนี้นะคะสองแถวสามคอลัมน์ ความกว้าง ความกว้างตรงนี้เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราใช้กล่องใหญ่ เก้าสิบ แล้วตรงนี้น่าจะเป็น แปดสิบ ป่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบ นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ในตรง layout นี้จะเป็น table จะมีทั้งหมด สองแถว สามคอลัมน์ แสดงว่ามี หก ช่องนะคะ หก ช่องนี้เราก็จะใส่ส่วนของ label แล้วก็ text box อ่ะ เดี๋ยวค่อยกำหนดตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนสูง ส่วนสูง ส่วนสูง แล้วก็ label ตัวนี้จะเป็นเซนติเมตร เซนติเมตร อ่า กำหนดความกว้างให้กับ text box text box ให้กว้างสัก สามสิบ พิกเซลได้ไหม โอ้เล็กไปเดี๋ยวนะ อ่า แปดสิบ พิกเซล โอเค แปดสิบ พิกเซล แล้วก็กำหนดเซนติเมตรให้ right นะเดี๋ยวจัด layout นี้กึ่งกลางหรือยัง อ่า เซนติเมตร ความกว้าง ความกว้างช่องนี้ ลองจัดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ถ้า text box ยี่สิบล่ะ อ่ะ text box สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ โอเค ส่วนสูง ส่วนสูงก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสูงก็จะเยอะไป งั้นส่วนสูงตรงนี้เป็น สิบห้า พอ สิบห้า โอเค นะคะ ตามนี้นะคะ สิบห้า เสร็จแล้วก็แถวที่สองก็จะตรงนี้จะเป็นน้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนักความกว้างสัก ตะกี้เรา สิบห้า นะคะ ส่วนสูง สิบห้า โอเค text box อ่า text box สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอา hint ตรงนี้ออกด้วยนะคะ text box ข้างบนออกยัง hint มี label อีก อันนี้จะเป็น กิโลกรัม กิโลกรัม กำหนดความกว้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชิดทางด้านขวา โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนของปุ่ม button อันนี้เอาปุ่มมาวางนะคะ ปุ่ม button ปุ่ม button ตรงนี้ก็ คำนวณ บี เอ็ม ไอ กำหนดให้เป็น ตัวหนา โอเค นะคะ เป็นตัวหนา แล้วก็ ส่วนนี้ ส่วนที่พอคำนวณเสร็จแล้วจะให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ อาจารย์จะใส่ผลลัพธ์ข้างล่างตรงนี้ดีกว่านะคะ จะเอา layout horizontal alignment วางข้างล่างตรงนี้นะคะ กำหนดความกว้างเป็น แปดสิบ แปดสิบ นะคะ ตรงนี้เป็น center อ่า เป็น center แล้วก็ อันนี้จะมี label label สอง label นะคะ มารับค่า label อันนี้ก็จะเป็น อ่า ส่วนนี้ อ่า ตั้งชื่อก่อน อันนี้จะเป็นเก็บชื่อนะคะ อ่า ตรงนี้จะใส่คำว่าคุณดีกว่า คุณ คุณนะคะ คุณ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ใส่แดดแดดไว้ นะคะ ใส่แดดไว้นะคะ คุณ แล้วก็ ค่า บี เอ็ม ไอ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  แล้วก็เอา text box มาวาง อันนี้ก็ใส่ แคทไว้นะคะ ก็คือคำนวณเสร็จพอกดกดปุ่มคำนวณชื่อของคนที่กรอก ข้อมูลมาก็จะมาปรากฏตรงนี้นะคะ ผลที่จะคำนวณค่าดัชนีมวลกายก็จะมาแสดงตรงนี้คุณ สมมุติว่าคุณ เย่านะคะ แล้วก็ ค่าดัชนีมวลกายที่คำนวณส่วนสูงกับน้ำหนักแล้วก็จะแสดงตรง label ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งชื่อ label นี้ก่อนว่าอันนี้เป็น name label name A M E นะคะ อันนี้ label นี้ ก็แสดงค่า บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ นะคะ อ่า เสร็จแล้ว บี เอ็ม ไอ เสร็จแล้ว อยู่ในเกณฑ์ไหนเป็นเกณฑ์อ้วนเกินไปหรือ ค่าน้ำหนักปกติ หรือเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะให้โชว์ label อีก อาจารย์เอา เอา layout มาอีก layout หนึ่งนะคะ layout horizontal โอเค ความกว้าง แปดสิบ อ่าเอา label มาใส่ label เดี๋ยวเอานี้ให้อยู่กึ่งกลาง center โอเค ส่วน label label ตรงนี้ label ตรงนี้เราเคลียร์ค่าไว้นะคะ อา อาจารย์จะเปลี่ยนสี label นี้เป็น ข้อความสีชมพูนะคะ ผลตรงนี้จะเป็นบอกว่า ค่า น้ำหนักกับส่วนสูงของเราสัดส่วน เอ็ม บี ไอ สัดส่วนเราเป็นปกติหรืออ้วนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรง label เก้าอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อ เป็น โชว์ อะไรดีเป็นโชว์ W show text แล้วกัน T E E T E X T อ่ะ show text นะคะโชว์ข้อความ แสดงข้อความ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้กำหนดความสูงไว้ ความสูงสัก ยี่สิบ พิกเซล อ่ะ โอเค ความสูง ยี่สิบ พิกเซล center แล้วก็ แล้วตรงนี้เป็น center ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงข้อความตรงนี้เราก็ลบไปจะไม่ปรากฏนะคะ จะเห็นตอนที่เมื่อเราคลิกปุ่มคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ
ฮัลโหล มันหลุดไปใช่ไหมครับ ฮัลโหล
ใช่ค่ะ มันหลุดไปค่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค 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 แป๊บนึงนะ เอ้ย มันเด้งออกได้ไงวะ
เสร็จแล้วตรงนี้อยากจะเพิ่มในส่วนของข้อความที่เกณฑ์ในการคิดให้เห็นนะคะตอนนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถว หกแถวอาจารย์จะเอา layout ที่เป็น table table มาเลยนะคะ table อ่าต่อ table นี้มีทั้งหมดหนึ่งคอลัมน์แค่คอลัมน์เดียว หกแถวนะคะหกแถว อ้าว เสร็จแล้ว ความกว้างก็คือจะแปดสิบอ่าเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วหกแต่ละแถวนี้ก็จะเอา label มาวางนะคะ label มาวางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าโอเค แล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะคะที่เป็นเกณฑ์ในการคิดนะคะอ่าสูตรก่อน บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ เท่ากับ น้ำหนัก แค่ดีไซน์ก็นานแล้วนะคะ น้ำหนัก แล้วก็ หารด้วยส่วนสูง ส่วนสูง ส่วนสูงหารหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็ยกกำลัง ยกกำลัง สอง อันนี้คือสูตรนะคะ เสร็จแล้ว ข้อความสอง ถ้าอ้วน อ้วนมากก็คือ ค่า บี เอ็ม ไอ จะอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์ ขึ้นไป ขึ้นไปนะคะ อ้วน อ้วนตรงนี้ก็เหมือนกับท้วมๆ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ จุดเก้า ยี่สิบสี่จุดเก้า นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกิน อยู่ในช่วง นะ น้ำหนัก เกิน หนักเกินจะเป็นยี่ อยู่ในช่วง บี เอ็ม ไอ ยี่สิบสามจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า อ่า ต่อมาเหลืออีกสองแถว ปกติ เดี๋ยวนะคะ น้ำหนัก น้ำหนัก ปกติ เหมาะสม เหมาะสม อ่า เหมาะสม อ่า อยู่ในช่วง ยี่สิบแปดจุดสาม ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะคะ แถวสุดท้าย ผอมเกินไปนะคะ ผอม เกินไป ผอมเกินไปช่วง บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะคะ ตรงนี้ถือว่าน้อยเกินไป อ่ะ อันนี้เป็น เป็นเกณฑ์ในการที่เราเช็คเราได้ บี เอ็ม ไอ แล้วเรามาตรวจสอบว่าเนี่ยของเราอยู่ในช่วงไหน นี่ในส่วนของหน้าดีไซน์นะคะ อ่า หน้าดีไซน์เสร็จแล้ว ในส่วนนี้อาจารย์ต้องการที่จะใช้ component อ่า notify นะคะ notifier ตัวนี้เป็นตัวที่จะแสดง alert message หรือว่าเป็นตัวเป็น component ที่จะให้เรากรอกข้อมูลก็คือลงชื่อนั่นเองก่อนที่จะคำนวณ บี เอ็ม ไอ นะคะ อาจารย์ลากมาเลยนะคะ ลากมาวางที่หน้า หน้าสกรีนเลยนะคะ แล้วก็จะ component นี้จะปรากฏที่ตรงในส่วนของ non visible component นะคะ จะไม่แสดง จะไม่เห็นในส่วนของหน้าดีไซน์ของโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เสร็จแล้วจะให้ตั้งชื่อนิดนึงก่อนที่จะไปเขียนคำสั่งในบล็อกนะคะ ตั้งชื่อในส่วนของ text box text box นี้นะคะ ส่วนสูงนะคะ ตรงนี้เราก็เติม height ไปนะคะ H R E I G H T I นะคะ แล้วก็ส่วน text box น้ำหนัก text box น้ำหนัก อ่า rename น้ำหนักแล้วก็เติม น้ำหนักจะเป็นอ่า W E อ่า W E I G I G H นะคะ T ตัว T ตัว W E I G H T weight น้ำหนักนะคะ โอเค แล้วมีตรงไหนอีกที่เราจะต้องตั้งชื่อ เดี๋ยวนะ ปุ่ม button ปุ่ม button อ่ะ เราก็เติม button B M I โอเคนะคะ บี เอ็ม ไอ ส่วนคุณชื่อนี้ใส่ไปแล้ว ค่า บี เอ็ม ไอ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอ่าตรงนี้ label show text ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเขียนในส่วนของบล็อกนะคะ เขียนคำสั่งในการควบคุมการใช้แอปส่วนนี้นะคะเรามาทำต่อกันเลยนะคะ ส่วนของการเขียนโค้ดนะคะเราไปที่ในส่วนของมุมมองของบล็อกนะคะ ในส่วนนี้นะคะเริ่มแรกอาจารย์จะกำหนดตัวแปรขึ้นมานะคะทั้งหมด สาม ตัวแปรนะคะ ที่ใช้ในการคำนวณตรงนี้นะคะการกำหนดตัวแปร
โอเคครับ เดี๋ยวผมผมหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะ ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ส่วนเรื่องโค้ดยังยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อวันหลังนะ เพราะอยากให้เราทำดี